โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมชายเว่ย ChannaL วันนี้ก็ตีหางเปล่าจากตรังมาภูเก็ตอีกเหมือนเดิมนะครับ มารับหาง พื้นเรียบบรรทุกฟางไปส่งที่ไอ้คลองท่อมทุกคน ขับมาอย่างไกลเลย วันนี้ก็จะออกจากภูเก็ต ไปส่งที่คลองท่อมนะครับ เป้าหมายแล้วคืออำเภอคลองท่อมครับวันนี้ ก็ไปทางกลับบ้านเราพอดี วันนี้ไม่ต้องตีหางเปล่ากลับบ้านนะครับ มีงานกลับบ้านนะทุกคนไปทางกลับบ้านเรา แต่ว่าไม่ใช่หางของเรานะ หางของเราก็ถอดทิ้งไว้อีกโรงงานหนึ่งแล้ว <laughs> รับหาง รับหางพื้นเรียบขนฟางกลับบ้านนะทุกคนมา แต่ผมพาเดินดูนี่ฟางทุกคน ก็เป็นหางพื้นเรียบสีแดงนะครับ อันนี้วิ่งวิ่งหางคนอื่นนะ วิ่งหางของโรงงาน อันนี้ก็ รัดสายแน่นปึก ไม่มีหล่นแน่นอนครับ สายตัวนี้แข็งแรงมาก รับน้ำหนักได้ แปดร้อย ตัน <laughs> เอ่อ ฟางตัวนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ เอ่อ สิบห้า ตันนะครับ ก็ถือว่าหนัก เอาเรื่องนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นฟางอัดก้อนเนาะ มันก็เลยมีน้ำหนักนิดนึง เราก็จะไปส่ง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเองนะวันนี้ใกล้มาก ไปส่งที่คลองท่อมนะครับ จากภูเก็ตไปคลองท่อมก็ไม่ไกล ก็ไปแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทาง สองชั่วโมงห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับผม ได้ค่าจ้าง ห้าพันแปดร้อย เองวันนี้ ได้น้อยมากเพราะว่าเป็นหางของโรงงานนะ เราไม่ได้วิ่งหางของตัวเองมันก็เลยได้ไม่เยอะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยดีกว่า สตาร์ทรถกันเลย นี่เป็นไงทุกคน ฟางอัดแท่งของเรา <laughs> ไป เดินทางดีกว่า เสียเวลาเยอะแล้ว โอ้น้ำมันเหลือครึ่งถังน่าจะถึงนะ เพราะว่าไปแค่ร้อยกว่ากิโล โอ้ยอื้อหือ เผื่อเยอะไปหน่อยทุกคนเกือบเกือบชนรั้วเหล็กเขาแล้ว <laughs> โอ้โหน้ำตาจะไหล เมืองภูเก็ตก็สวยเอาการครับแต่ว่า คือถ้าผู้พัฒนาพัฒนาเป็นแบบเมืองภูเก็ตจริงๆอะ ผมว่าน่าจะสวยมากเลยนะ น่าจะดึงคนเล่นได้ มากพอสมควรนะ ผมเผื่อเยอะไปปะเนี่ย
เลี้ยวขวา
โอเค เอ้ย มีไฟเขียวพอดีทุกคน
วิ่งตรงต่อไป
โอเคแจ ตรงต่อไป เฮ้ยผมจะโดนฝ่าไฟแดงไหมเนี่ย
ชิดขวา
อุ้ยรอดเฉย <laughs> โอ้ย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  เอ้าไฟเขียวผมจอดทำไม <laughs> อู้ทัน โดนไปสามร้อยหกสิบ โอ้โห ก็ผมไปจอดไฟเขียวเฉยอะ
วิ่งตรงต่อไป
โอเคเรา เริ่มออกเดินทางก็ สิบเอ็ดโมงห้าสิบสอง นะทุกคน ถึงนู่นน่าจะบ่ายสองบ่ายสาม
ชิดซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนี้นะทุกคน ผมนึกว่าไม่ต้องรอไฟ แดงไฟเขียวอะดิ
<laughs> No, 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 no.
ก็เลยมาเลย โดน โดนอีกแล้วโดนค่าปรับอีกแล้ว <laughs> โถน้ำตาจะไหล ไปครับเหลืออีกหนึ่งร้อยหกสิบกิโลโอ้โหเพิ่งออกมาเอง
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สอง
โอเคครับ มาใกล้ผมนะ ผมเบียด ลงข้างทางหมดนะ
ออกจากวงเวียน
โอเค โอ้ต้นไม้สวยมากหน้าแมนชั่น แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไร <laughs> เมืองภูเก็ตก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
วิ่งตรงต่อไป
โอเคจ้ากำลังตรงจ้า ทันไฟเขียวไหม โอเคทันอยู่ทุกคนนึกว่าจะไม่ทัน นี่สนามบินภูเก็ตทุกคน สวยไหมสวยไหมสนามบินภูเก็ต โอ้เจอไฟแดงแล้ว เฮ้ยไฟเขียวพอดีทุกคนไป รีบไปรถเรามันหนัก หนักฟาง <laughs> อี พี ก่อนนี่เรามารับอยู่ภูเก็ตป่ะ <laughs> ผมลืมนะเนี่ย เออ ปีก่อนก็ เอ่อมารับที่ภูเก็ตนี่ว่าลืมทุกคน สนามบินภูเก็ตใหญ่มากทุกคน อี พี ก่อนเราก็มา รับของลงจากเครื่องที่สนามบินภูเก็ตนี่แหละ แล้วก็ได้ตีเป่าขึ้นมา มารับหางนะครับหางบรรทุกฟางไปส่งไอ้คลองท่อม ตีเป่ามาจากนู่นนะมาจากสตูลนะทุกคน ตีหางเป่ามา มาโคตรไกล เออ น่าจะเป็นแค่ด่านตรวจไม่ได้เสียตังค์นะทุกคน บ้านข้างทางเยอะมากภูเก็ตเมืองภูเก็ตไฟแดงก็เช่นกัน <laughs> อุ้ยหางเกือบไปตบรถเก๋งข้างหลัง ขอโทษหลายๆเด้อ <laughs> ถึงเมืองพังงาแล้วทุกคน โอ้ถึงพังงาเร็วจัง
ชิดขวา
โอเคเขาให้เราชิดขวานะทุกคน ชิดขวาแต่ไม่ได้เลี้ยวขวานะ <laughs> วันนี้โรงงานอะไรอ่ะ
ชิดขวา
โอ้ไฟแดงไฟแดง โอ้ผมเบรกลึกไปนี่ว่า เมื่อกี้เบรกลึกเกินกับ เบรกล้อตายเลยเมื่อกี้ อ่ะ ห้างอะไรเนี่ย โคตรใหญ่ ผมลงซ้ายก่อนนะ ไปเรื่อยๆครับวันนี้ไปเรื่อยๆไม่รีบแค่ร้อยกว่ากิโล วันนี้อากาศดีมาก อุ๊ยโอ้ยไฟเขียว ผมไม่เห็นนะเนี่ยว่ามีไฟแดงอยู่ตรงนี้
วิ่งตรงต่อไป
โอเคครับ เราต้องวิ่งตรงต่อไป โอ้ ผมบอกตรงนะ มาไอจังหวัดภูเก็ตที่ไร ไฟแดงโคตรเยอะ เยอะมากๆนับไม่ถ้วนอ่ะทุกคน ผมยังไม่เติมหรอกน้ำมันน่าจะถึงอยู่ น้ำมันเราครึ่งถังนะตอนเราออกมาจากโรงงาน
ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา
เราได้เลี้ยวไฟแดงนี้ทุกคนเลี้ยวขวาไปนะ
เลี้ยวขวา
ใส่เกียร์ผิดอีก เกียร์แทบแตก
ชิดขวา
เลี้ยวขวาต่อ ไม่ใช่เลี้ยวขวาขึ้นขวา อุ้ย โดนอีกแล้วโอ้เป็นพันแล้วมึงเนี่ย โดนฝ่าไฟแดงเนี่ย ยาวเลยวันนี้ โดนฝ่าไฟแดง แปดรอบแล้วมึงเนี่ย <laughs> วิ่งขวายาวๆได้ไหมอ่ะเดี๋ยวได้เลี้ยวขวาหรือเปล่าข้างหน้า ไม่น่าจะได้เลี้ยวนะ เหมือนเป็นทางแค่โค้งไปทางขวา งั้นผมลงซ้ายแล้วกัน
ชิดขวา
โอ้
จากนั้นเลี้ยวขวา
โหดูบ้านหลังนี้ดิ ดูโดดเดี่ยวเดียวดายโอ้ยโอ้โห ขอโทษครับ
เลี้ยวขวา
รถคันข้างหลังชนตูดผมเฉย โอ้โอ้โหตกใจป้ายข้างหน้า ตกใจป้ายโฆษณาอ่า อี ที เอส <laughs> น้ำตาจะไหลผมก็ว่าทำไมมีคนยืนอยู่ตรงนั้นโอ้รถเก๋งคันนี้จะแซงอ่ะทุกคนคันที่ชนตูดเราอ่ะ <laughs> ไม่กล้าแซง เราเปิดไฟเลี้ยวให้แซงก่อน แซงเปล่า แซงไหม เอาใหม่แซงอ่ะ ถึงกระบี่แล้วทุกคน เราเหลือแค่สี่สิบห้ากิโลก็ถึงแล้ว โอ้ทำไมหญ้าแบบแห้งแล้งมาก น่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคน แบบ เอ่อ ช่วงแห้งแล้ง ช่วงหน้าหนาวนะ ไฟแดง ไฟแดง
วิ่งตรงต่อไป
จ้า ติดไฟแดงอยู่จ้า <laughs> รอไฟแดงแป๊บนึง อ่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบออกตัวทุกคน เพราะว่ารอบเรามันหมดเร็ว <laughs> แต่วันนี้ดูอากาศครึมๆนะทุกคน เป็นมืดๆยังไงบอกไม่ถูก ฝนจะตกหรือเปล่า หรือว่ากำลังจะค่ำ <laughs>
เตรียมเลี้ยวขวา
เราได้เลี้ยวขวาแล้วนะทุกคน แต่ว่าต้องรอไฟแดงให้เขียวก่อน
เลี้ยวขวา
มองไม่เห็น มองไม่เห็นไฟทุกคน เอาไฟเขียวแล้วเร็วเร็วเร็วลูกเร็ว <laughs> เจ้าสีนวลเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวไม่ทันไฟเขียว เย้ <laughs> เมื่อกี้มองไม่เห็นไฟเขียวไฟแดงไฟดำอะไรเลย รถข้างหลังดีนะไม่มีรถข้างหลังไม่งั้นเขาบีบแตรไล่เราออกจากไฟเขียวแล้วเนี่ยตรังเขาบอกเลี้ยวซ้ายนะทุกคนตอนแรกผมจะไปเล่นคัน อี เอ็กซ์ แซด หน้ากีก้านะ พอดีว่ารออัปเดตจากเจ้าของมอดแกไม่ยอมส่งอัปเดตมา น่าจะติดธุระครับ ก็เลยได้มาเล่นคันนี้แทน เดี๋ยว อี พี หน้าไปว่ากันครับ ไปไปเล่นนะกีก้าเจ้าชมพู มีมีหลายคันนะ หน้ากีก้ามี มีมีเจ้าหวานเย็น เจ้าเงิน เจ้าแดง เอ่อ ลืมชื่อไปหมดแล้วไม่ได้เล่นนานนะ เฮ้ย โอ้ยเบรกล้อตายเลยเกือบ เกือบฝ่าไฟแดงอีก ก็ต้องรักษากฎจราจรเป็นที่ตั้งทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าเนาะ อี พี หน้าเราค่อยไปเล่นหน้ากีก้ากัน รออัปเดตจากเจ้าของมอดก่อน ไปทุกคน ไฟเขียวแล้ว อืออันนี้ใกล้มืดแล้วเหรอ ผมว่ามันเริ่มมืดลงมืดลงแล้วนะเนี่ย ไปครับ ขอไปให้ถึงก่อนค่ำแล้วกัน ขี้เกียจ ถอยเข้าตอนกลางคืน มันถอยยากทุกคน ตอนนี้ก็ บ้านผมอากาศเย็นแล้วนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วงนี้ก็ อาบน้ำอุ่นทุกวันเลยผม โอ้โหหนาวเย็น มัน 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 มันไม่หนาวหรอก แต่มันเย็นๆยังไงไม่รู้ทุกคน ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ หน้าหนาวก็ใกล้เข้ามาแล้ว จอดนอนกันเพียบเลย
ชิดซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
อ่ะ เราจะได้เลี้ยวซ้ายแล้วนะ
เลี้ยวซ้าย
เราต้องรอไฟเขียวใช่ไหม เราต้องรอไฟแดงให้เขียวแล้วค่อยไปใช่ไหม ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดใช่ไหม <laughs> ไป ไฟเขียวแล้ว ออกเดินทางกันได้ เอ้ย ไม่ใช่ออกเดินทางเลย ออกตัวเลย โอเค เราถึงไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้กระบี่ใช่ป่ะอันนี้
ตรงต่อไป
ถึงวันโว ถึงกระบี่ทุกคน เมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ ไม่ใช่เมืองดิ จังหวัดกระบี่ โอ้โห ป้ายโฆษณานี่อย่างเยอะเลย คือป้ายโฆษณามีทุกแยกอะทุกคน อืมแวะล้างรถดีไหม แวะล้างรถไหมเรา รู้สึกช่วงนี้ไม่ค่อยได้ล้างรถเลย เปื้อนหมดแล้วเนี่ย เรามาถึงสนามบินกระบี่เป็นที่เรียบร้อยทุกคน แต่ยังไม่ถึงโรงงานส่งของนะ ไปอีกกี่กิโลอ่ะ เราต้องไปอีกห้าสิบกิโล ใช่เหรอ รอนะ ผมดู จี พี เอส ดีๆก่อน <laughs>
วิ่งตรงต่อไป
เอ่อ เราเหลืออีกไม่ไกลครับทุกคน ไม่ไกลไม่ไกลนิดเดียว ก็เหลือสามสิบกิโลทุกคน
Okay.
บ่ายสามแล้ว โคตรเร็ว ไปโอ้คันข้างๆนี่แบบน้ำเงินมืดมาเลยอะ ไฟท้ายหรือว่าไฟหน้าวะเนี่ย <laughs> ไฟท้ายเหมือนไฟหน้ามากเลยอะ รถบัสผ่านเราไปเมื่อกี้ อันนั้นเขาไถดินจะปลูกอะไรอะ ไถมาถึงข้างถนนเลยเหรอเนี่ย หืม ล้นออกมาจากเสาไฟเลยนะเนี่ย จะปลูกอะไรอะ ปลูกอ้อยเปล่าเราจะถึงโรงงานลงของแล้วนะทุกคน ก็ถึงคลองท่อมเป็นที่เรียบร้อย เข้าเขตคลองท่อมแล้วนะ แยกหน้าเลี้ยวซ้ายไปก็ถึงโรงงานลงของแล้วทุกคน
ชิดซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
เฮ้ย ตีคู่กับพี่ ระวังนะเจ๊ ระวังเลยไฟแดงนะเจ๊
เลี้ยวซ้าย
มีหางโกเจลด้วย หางสีเขียวอย่างสวยทุกคน ไป รถคันหน้าเคลื่อนแล้ว เราก็ไหลตามเข้าไป แต่เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ โอ้หางเราก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ผ่านได้สบายทุกคน อันนี้เป็นบ้านหรือเป็นที่ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรีสอร์ทหรือเปล่าทำไมรถจอดเพียบเลย หรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เตรียมเลี้ยวซ้าย
โอเคโรงงานเราอยู่ข้างหน้านี้แล้วทุกคน
เลี้ยวซ้าย
เราก็จะ เข้าโรงงานแล้วนะถึงโรงงานแล้ว ถึงหน้าประตูโรงงานเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ประตูโรงงานเปิดแล้วทุกคน
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
โอเคจ้า โอเคเดี๋ยวดูก่อนเราต้องลงของตรงไหน ไหนเราจอดไหน อู้จอดข้างหลังนู้นนะทุกคน ได้ไปจอดข้างหลังนะ ก็ต้องอ้อมขวา นี่เราต้องวน ถือซะว่าเราขับรถชมโกดังทุกคน ลมแรงมากดูจาก ธงแล้ว นี่ไงทุกคน ที่ลงของเราอยู่ซ้ายมือนี่ อืมเป็นที่เรียบร้อย ก็ถึงนานแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าอันนี้ถึงถึง ช่องลงของครับ <laughs> เดี๋ยวผมเดินหน้าไปอีกนิดนึงก่อน จะได้ถอยง่ายๆ อันนี้ หักสุดเลยนะเนี่ย พวงมาลัยเรา โอเคเดี๋ยวค่อยๆถอยครับเพราะว่า ช่องมันเล็ก <laughs> โอเค อ่ะตรงแล้วตรงแล้ว ต้องคืนก่อน ต้องคืนให้หมดครับอืม น่าจะได้เดินหน้าอีกนะเนี่ย โอเค ผมเดินหน้าก่อนนะ <laughs> โอเคเราก็ถอยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ขอดับเครื่องก่อนนะ โอเควันนี้เราก็มาส่งของถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็วิ่งไม่ไกลครับวิ่งจากภูเก็ตมาแค่จังหวัดกระบี่อำเภอคลองท่อมนะครับมาถึงโรงงานเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยว อี พี หน้าเรา เราวิ่งเหล็กม้วนไหมวิ่งเหล็กม้วนจอดอยู่ข้างๆเนี่ย แต่ไปไหนยังไม่รู้นะว่าจะไปไหน ก็รอดูก่อนว่าถ้าเหล็กม้วนยังอยู่เดี๋ยวผมจะวิ่งเหล็กม้วนดีกว่า อี พี หน้าโอเค อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับใครที่รับชมมาถึงวินาทีนี้ก็ขอขอบคุณมากมายขอขอบคุณจากใจ <laughs> โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีซาวีดัดครับผม